สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของชาววันพฤหัส ในครึ่งเดือนหลังนะคะของเดือนกันยายน ความรักของชาวพฤหัสจะเป็นอย่างไรนะคะ ตามหน้าไพ่แม่หมอ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปนะคะ ก็อย่างไรแล้วพิจารณาการรับชม และเป็นแนวทางนะคะสำหรับท่านที่ ตรงนะคะ ไม่ตรงก็เดินผ่านเนาะ เอาละค่ะ เรามาดูไพ่กันเลยนะ ตอนนี้แม่หมอก็จะแบ่งไพ่ออกเป็น3ช่วงเหมือนเดิมนะคะ ช่วงแรก เป็นความรู้สึก ช่วงที่2คนโสด ช่วงที่3คนกำลังคบหากันอยู่ นะคะ แค่คุณคุยสถานะจะเป็นอย่างไร จะเดินต่อไปได้ไหมหรือหยุดเพียงแค่นี้นะคะ ก็เป็นช่วงระยะเวลาที่แม่หมอกำหนด บางท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อาจจะเป็นเวลาที่ ไม่ได้ เป็นไปในช่วงเวลาที่แม่หมอกำหนดก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะเป็นคลื่นตรงกัน 3 ปีข้างหน้าคุณอาจจะมา อาจจะได้มาดูคลิปนี้ ก็ได้นะคะ เมื่อเราคลื่นตรงกัน เอาละค่ะ เรามาดูไพ่ชุดแรกกันเลยนะคะสำหรับสถานะที่ไม่ระบุนะคะว่าความรู้สึกของชาวพฤหัสเรื่องของความรักจะเป็นอย่างไร นะคะ อัศวินเหรียญ อัศวินเหรียญนะคะ 9 เหรียญ ทำรัน 8 เหรียญ สถานการณ์ช่วงนี้นะคะ ชาว พฤหัสนะเดือนครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ตามหน้าไพ่แม่หมอ ความรู้สึกของคุณช่วงนี้เหมือน เป็นช่วงของการ เด็ดขาดในการตัดสินใจ นะคะ คือเวลาที่เราคบหา ก็อาจจะนานแล้วนะคะ ดูใจกันมานานแล้ว สถานะนี้อาจจะเป็นแค่คนคุยก็ได้นะ เพราะว่าชุดแรกเราไม่ระบุนะคะเราไม่ระบุสถานะใดๆ แต่เราจะอ่านตามหน้าไพ่แม่หมอ อ่านตามหน้าไพ่เลย นะคะ ก็มีอัศวินเหรียญเนี่ย ความสัมพันธ์อาจจะดูแล้วเหมือนคบกันมานาน นะคะ คุยกันอยู่ กำลังคุยกันอยู่นะคะแล้วก็ กำลังคิดในการตัดสินว่าจะคบต่อไปไหม นะคะ อาจจะเป็นแค่คนคุยนะหนึ่งดาบนะคะอยู่ในช่วงของการตัดสิน ว่าเราจะสานต่อไปอีกไหมนะคะความสัมพันธ์จะยาว ไปได้ไกลอีกไหม หรือจะหยุดเพียงแค่นี้ ความรู้สึกของเราก็รู้สึกว่าเราสับสนนะมีไพ่ ดีวิลนะคะ เรากำลังสับสนและมีความรู้สึกเหมือนกับ เราก็รักเขามากเหมือนกัน เราก็รักเขามากเหมือนกันนะคะเพราะว่ามีไพ่เดวิลในใจความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ได้ผูกมัดเนาะ นะคะเก้าเหรียญก็ไม่ได้ผูกมัด ก็ดูกันไปคบกันไปปรึกษากันมานะคะความสัมพันธ์นี้อาจจะดูคบกันมานาน อยู่ดีๆเขาอาจจะเงียบหายไป ในช่วงเวลาหนึ่งเขาอาจจะเงียบหายไป มัวแต่ทำงานนะคะมัวแต่ทำงานมัวแต่ทำให้ความสัมพันธ์คุณมันอาจจะแย่ลง นะจะไปต่อก็ไปไม่ได้ นะคะในช่วงเวลา ช่วงนี้นะเทมเปอเรนต์เนี่ยเวลานะคะก็คบหากันมานาน อยู่เหมือนกันใช้เวลามานานเหมือนกันสำหรับชาวพฤหัสนะคะที่ดูใจกันมาแต่อยู่ในช่วงเวลานี้ ทำไมเขาเงียบหายไปหรือว่าเขาอาจจะทำงานทุกวันทุกวันจนไม่มีเวลาให้เราหรือเราคุยไปแล้ว นะคะเขาอาจจะเงียบหายไป ไพ่แนะนำคือคุณต้อง เกิดช่วงของการตัดสินปัญหา ช่วงนี้คุณอาจกำลัง ช่วงนี้คุณอาจกำลังตัดสินอยู่ตอนนี้นะคะเริ่มมาคิดพิจารณาละ สามไม้เท้านะคะที่เราคบคุยกันมานานเนี่ย มันเริ่มแบบมีอะไรอยู่ในนั้น มี The Moon นะคะมีเรื่องที่เราคิดอาจจะเกิดจากอีกฝ่ายหนึ่งมีเรื่องไม่พอใจหรือเปล่าเราคุยกับเขามานานแล้วคุยกันทุกวันทุกวันอยู่ดีเขาก็เงียบหายไปมัวแต่ทำงานนะคะก็อาจจะ มีอะไรอยู่ค้างคาใจเขาหรือเปล่าจนทำให้เขาเงียบหาย ด้วยนะคะมันอยู่ตรงนี้ด้วย นะคะเหตุผล ไม่ใช่ว่าเขาไป มีคนนั้นหรือว่ามีคนใหม่เข้ามาก็ไม่ใช่อย่างนั้นเพียงแต่ว่าเขามีเรื่องอยู่ในใจหรือเปล่ากับการคบคุยกับเราอยู่แล้วอยู่ดีเขาอาจจะ มีคำพูดอะไรที่เราพูดไปแล้วทำให้เขา ระเคืองใจนะไม่สบายใจหรือว่าติดอะไรหรือเปล่าทำให้เขาเงียบหายไปหรือว่าพักไปเป็นไพ่พระ ขึ้นมานะคะ ขอเวลาส่วนตัวขอเวลาเงียบ อยู่ในโลกส่วนตัวก่อนได้ไหมช่วงนี้นะเหตุผลเราห่างกันสักพักอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งเราก็คุยกันมานานแล้วนะเทมเปอเรนต์แล้วก็8ไม้เท้า1ดาบเนี่ยอยู่ในช่วงการตัดสินใจจริงๆสำหรับชาวพฤหัส เรื่องราวอาจจะสลับกันก็ได้ ขอไพ่แนะนำนะคะว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร ชุดแรกนะคะ หนึ่งดาบมาอีกแล้ว นะคะ หนึ่งดาบนี้คือเป็นช่วงของการตัดสินใจจริงๆจะเอาอย่างไรในช่วงวิกฤตนี้ นะคะในช่วงเวลานี้สองถ้วยนะคะยังมีความจริงใจมีความรักที่ซื่อสัตย์ต่อกันอยู่สองเหรียญเราอาจจะคบคุยกันอยู่ นะการพยายามสื่อสารอยู่ ไพ่แนะนำไว้อย่างไรคะราชินีเหรียญ อาจจะมีคนใดคนหนึ่งงอนง้อหรือ กำลัง เก็บความรู้สึกที่อยู่ในใจอยู่คนเดียว นะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีเรื่องราวอยู่ในใจแต่ไม่พูด นะคะดังนั้น นะคะ6 7เหรียญนะคะอยู่ช่วงการรอคอยอยู่ในช่วงของ การรอ อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะรอหรือเราเป็นฝ่ายรอ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรออยู่นะคะควรตัดสินใจได้แล้วกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนสำหรับชาวพฤหัส นะคะถ้าคนใดคนหนึ่ง ฝ่ายรออีกฝ่ายหนึ่งก็ยังหลั่นล้าอยู่นะคะ ยังหลั่นล้าหมายถึงว่า9เหรียญอยู่ในช่วงของตามใจฉันดูกันไปก่อนคบกันไปก่อนบางทีเขาอาจจะต้องการความชัดเจนในสถานะนั้นนะคะเขารอกับเรามานานแล้วเขาเก็บความรู้สึกเขาพยายามมอบความจริงใจให้เรามานานแล้วแต่ว่ามันยังไม่คืบหน้าเลยนะคะเนี่ย ก็ตัดสินใจกันมานานแล้วคบกันมานานแล้วนะเป็นช่วงเวลาของ นะคะเป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจได้แล้วนะคะแปดไม้เท้า ว่าความสัมพันธ์นี้ จะสานต่อไปได้หรือไม่ หรือหยุดเพียงแค่นี้เพราะเวลานั้นนะคะเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งเขายังไม่พร้อมกับเราอีกฝ่ายก็พร้อมที่จะเปิดทางให้กับคนอื่นนะคะเพื่อที่จะเข้ามาเพราะเวลามันก็มีค่านะบางทีคบกันไปคบกันมากลายเป็นว่าเป็นแค่เพื่อนนะคะก็ตัดสินใจเลยเป็นเพื่อนก็คือเป็นเพื่อนนะอย่ามาแบบว่าคาราคาซังแบบนี้นะคะซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะเก็บความรู้สึกและต้องการที่จะเห็นความชัดเจนนั้นโดยเร็วนะคะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเงียบหายไปเพราะว่าเขาคิดแล้วว่าการ ความสัมพันธ์แบบนี้มัน ไม่ก้าวหน้าหรืออย่างไรนะคะนั่นแหละมันเป็น ความรู้สึกเนาะสองคนที่ควรจะมาปรับนะคะหรือว่า ควรจะจูนตรงกันถ้ามันไม่ตรงกันเราก็ต้องตัดสินใจได้แล้วกับความสัมพันธ์นี้นะคะสำหรับชาวพฤหัสเรื่องราวอาจจะสลับกันนะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะเป็นฝ่ายรอหรือชาวพฤหัสเองเป็นฝ่ายรอนะคะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนะมัน แย่ลงนะคะเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเริ่มเงียบหายไปแล้วเริ่ม พยายามทำตัวนิ่งๆแล้วนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์มันเริ่มช้าลงช้าลงแล้วมันก็ไปต่อไม่ได้นั่นเองนะคะลองพิจารณาดูสำหรับชาวพฤหัสนะคะที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ควรตัดสินใจได้แล้วถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเขาเงียบหายไป นะจ๊ะ ต่อไปเราไปดูชุด2นะคะชุด2คนโสดกันบ้าง คนโสดนะคะ ช่วงนี้ความรักเข้ามาไหมนะ พฤหัสนะคะ เช่นเดียวกันนะคะชาวพฤหัสช่วงนี้ค่อนข้าง สำหรับคนโสดนะมีไพ่ Tower แล้วก็8ไม้เท้านะคะ1ดาบ1ไม้เท้าอยู่ในช่วงของการเริ่มต้น นะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงใจเราที่อยากจะเริ่มต้น นะคะสำหรับคนโสด ที่ผ่านมานะมีทั้ง1ดาบนะคะมีทั้ง Tower นะคะมีทั้ง1ดาบมีทั้ง The Tower อาจจะมี มันเหมือนกับว่า มันเป็นช่วงของการลังเลมากกว่าสำหรับคนโสด อาจจะมีคนเข้ามานะคะเข้ามาอยู่มาให้คุณเลือกนะแต่มันเหมือนกับว่าเราก็คบอยู่หรือเปล่าแต่ยังไม่ชัดเจนนั่นแหละนะคนโสดคือสามารถเลือกได้อยู่ในช่วงเวลานี้เพราะเรายังโสด เรายังไม่มีใครนะคะที่ชัดเจนเราอาจจะคุยกับคนนี้หรือคนนั้นเข้ามา ยื่นไมตรีสัมพันธ์ที่ดีกับเราเนาะเราก็สามารถคุยได้คบได้นะคะ เราสามารถคุยได้ คบได้แต่บางทีไพ่ The Sun นะคะไพ่ The Sun บ่งบอกถึงคุณอาจจะกำลังจะได้เจอคนที่ใช่นะคะแล้วก็หนึ่งถ้วยด้วยมาพร้อมกันนะคะหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้ามาหมดเลยนะคะอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่และเริ่มจะตัดสินใจแล้วจากที่มีคนเข้ามาหาคุณหลายๆคนนะคะ มีคนเข้ามาชอบคุณมีคนเข้ามายื่นสัมพันธ์ที่ดีนะแต่ The Tower อยู่ตรงกลางเนี่ยมันถึงเวลาที่ต้องแตกหักหรือว่าถึงเวลาที่เราจะต้องแบบเลือกใครสักคนหนึ่งนะคะไว้ในใจของเราจริงๆสำหรับคนโสดนะที่กำลังลังเลอยู่นะคะไม่ได้คิดอะไรกับใครหรอกก็ดูดูกันไปก่อนนั่นแหละนะแล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแบบบางทีก็ยังรู้สึกอยากอยู่คนเดียวนะคะคนโสดเนาะมีไพ่ฤาษีขึ้นมาอยู่แล้วนะคะเราก็อยากจะอยู่คนเดียวนะ มุ่งมั่นเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ Chariot ต่อสู้นะคะแต่ตอนนี้มีไพ่สติเข้ามาแล้วมีให้เลือกตัดสินใจละเจอคุณถูกใจหรือเปล่านี่แหละค่ะทำให้คนโสดต้องThe Sun ขึ้นมานะคะควรตัดสินใจหรือว่า ควรจะคบคุยกับเขาพูดจาชอบใครก็คุยเข้าไปเลยนะคะอย่างนี้นะหนึ่งถ้วยมาแล้วนะคุณมีเกณฑ์ที่จะพบคนที่ใช่หรือคุณถูกใจถ้าตอนนี้คนโสดบอกว่ายังเลยฉันยังไม่มีใครเลยนะคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอนะคะแต่ว่าคนที่กำลังดูหลายๆคนอยู่ตอนนี้นะหรือกำลังดูมีคนเข้ามานะให้เราเลือกกันนะตรงๆนะคะก็คือเข้ามาให้เราเลือกให้เรากำลัง ศึกษาใจเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะเจอคนที่ใช่แล้วจริงๆนะลองตัดสินใจดูนะคะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงการตัดสินใจ ได้แล้วนะสำหรับคนโสดนะคะ ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะชุดนี้ ขอไพ่แนะนำค่ะ ขอไพ่แนะนำค่ะคนโสด จริงๆเดวิล จริงๆนะคะมีคนเข้ามาหาเราจริงๆมีความวุ่นวาย คนโสดชาวพฤหัสอาจจะ popular เนาะ มีเสน่ห์นะคะ เนี่ยคุณควรเลือกได้แล้วนะคะ7ไม้เท้า <laughs> นี่ The Sun มาอีกแล้วนะคะ The Sun มาอีกแล้วควรเลือกได้แล้วขออีกใบค่ะ ขออีกใบหนึ่งนะคะสำหรับให้แนะนำค่ะ1ดาบคุณควรตัดสินใจได้แล้วนั่นเอง1ดาบนะคะมีคนเข้ามาชอบคุณนะคะแล้วก็ให้คุณได้ศึกษาใจเนาะดูใจกันมาก็เป็นช่วงของการที่จะต้องแบบบางทีเราก็รักพี่เสียดายน้องด้วยนะไม่ได้ว่าเราเจ้าชู้นะคะแต่ว่าเรามีโอกาสเลือกอยู่นะ ตอนนี้เราโสดนะคะเราเลือกได้อยู่แต่เมื่อเราเลือกแล้วเราต้องรักเดียวใจเดียวนะคะเป็นสโลแกนที่ ยังไงแล้วนะมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะคะก็ต้องแบบเมื่อเลือกใครแล้วก็ต้อง จริงใจแล้วก็ ซื่อสัตย์ต่อกันและกันเนาะความสัมพันธ์ความรักของเราจะ พัฒนาก้าวหน้าความมั่นคงนะคะจะบังเกิดกับเรา ดังนั้นนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ชาวพุธชาวพฤหัสนะคะตัดสินใจ นะคะที่จะเลือกใครสักคนหนึ่งมันเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับเรา หรือว่าในขณะเดียวกันคุณอาจจะเจอคนที่ใช่แล้วหรือเปล่า นะจากการที่ดูใจกันมานานแล้วนะคะหลายๆคนที่เข้ามาคนไหนที่ใช่สำหรับเรา และเราคิดว่าดีที่สุดแล้วในใจของเรานะคะลองพิจารณาดูนะสำหรับคนโสดนะคะ ต่อไปเราไปต่อสำหรับคนคบคุยกันอยู่นะ คบคุยกันอยู่ก็เหมือนกันนะคะแม่หมอแบ่งไพ่เป็น2ชุด ไพ่แบ่งเป็น2ชุดเขากับเรา เราคิดอย่างไรเขาคิดอย่างไรนะคะสำหรับชาวพฤหัสที่กำลังคบคุยอยู่ช่วงนี้นะคะ ไพ่ของเขาอยู่ด้านบนนะแม่หมอแบ่งไพ่เป็นด้านบนนะคะ ช่วงนี้ดูไพ่ของชาวพฤหัสมีแต่หนึ่งไม้เท้านะคะอาจจะมีการริเริ่มสร้างใหม่โครงการใหม่งานใหม่เข้ามาอะไรดีๆกำลังบังเกิดนะคะสิ่งดีๆโอกาสเข้ามาแล้วนะคะไม่ว่าเรื่องความรักเรื่องงานด้วย สิ่งดีๆเข้ามานะคะ อันนี้ด้านล่างนะคะเป็นไพ่ของชาวพฤหัสนะคะ ด้านล่างเป็นชาวพฤหัสด้านบนคนที่กำลังคบคุยอยู่ตอนนี้สถานะไม่ชัดเจนแค่คนคุยนะคะจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้เด่นชัดนะคะให้แสดงตัวนะความรักเริ่มชัดเจน มากขึ้นหรือไม่เรามาดูหน้าไพ่นี้นะคะด้านล่างเป็นชาวพฤหัสนะคะคุณมีไพ่ Temperance ไพ่ The World นะคะแล้วก็มี Hermit ด้วยมีอัศวินเหรียญนะคะแล้วก็ Chariot Justice เป็นช่วงของการตัดสินใจจริงๆเนาะในช่วงนี้3ช่วงนี้ที่ผ่านมานะคะ2ช่วงแล้วก็ช่วงนี้ช่วงที่3เนี่ยเจอแต่ Justice แล้วก็1ไม้เท้าตลอดเลยคุณเป็นช่วงของการตัดสินใจและการเริ่มต้น ไพ่อีกฝ่ายหนึ่งเขาเหมือนกับว่า ไพ่ของเขามี ไพ่ Justice ด้วยนะคะ Justice ก็คือการตัดสินใจอยู่เหมือนกันเราก็ตัดสินใจเหมือนกันเจอกันแล้วนะช่วงนี้ก็อาจจะปิ๊งปิ๊งหรือว่าถูกใจนะคะเขาค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะคนที่เข้ามาคุยกับคุณแล้วก็เป็นคนที่รักอิสระชอบท่องเที่ยวนะหรือว่ามีความแบบ ไม่ค่อยซีเรียสอะไรมองไปข้างหน้านะคะมีการแบบว่า relax ตัวเองคล้ายๆว่ายังไงก็ได้นะฉันเป็นตัวเองมีความพร้อมอยู่ในตัวอยู่แล้วเขาอยากจะเริ่มต้นส่งสารมาให้คุณส่งข้อความมาให้คุณอยากคุยกับคุณนะคะอยากเริ่มต้นอยากสานความสัมพันธ์ดีๆรู้สึก happy กับเรานะรู้สึกชอบเรา รู้สึกอยากเริ่มต้นนะทั้งที่ตัวเองเนี่ยรักอิสระนะคะชอบอะไรที่แบบว่าโลกสวยอะยังไงแล้วฉันก็รู้สึกใส่เสื้อลายด้วยนะคะเดี๋ยวฟูนะคะใส่เสื้อลายอัศวินไม้เท้าด้วยนะคะก็ใส่เสื้อลายเหมือนกันคือโลกนี้สีสันอยากเริ่มต้นมีความรักที่แบบ อยากจะเริ่มต้นกับเราจริงๆอยากคุยกับอยากคบกับเราจริงๆ ส่วนไพ่ของเราอยู่นิ่งๆมานานเหมือนกันนะเราก็มีความโสดของเราเหมือนกันแต่ความโสดของชาวพฤหัสเป็นไพ่ฤาษีก็เป็นไพ่ของเจ้าชะตานี่แหละนะคะก็รู้สึกว่าเป็นฤาษีเนี่ยอยู่สันโดษพอเหมือนกันมองไปเรื่องงานเรื่องเงินนะคะแล้วก็ขยันขันแข็งนะเวลาก็อยู่คนเดียวมานานพอสมควรมีคนเข้ามาทักทายมีคนอยากมาคุยอยากมาแชทด้วยนะคะอยากมาปรึกษานู่นนี่นั่นทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาอยู่เหมือนกันนะThe World นะคะก็มีความรู้สึกว่ามีความสุขดีเหมือนกันจากที่เราเงียบๆนิ่งๆอยู่เป็นโสดมานานนะแล้วก็รู้สึกมีคนอยากและอีกฝ่ายหนึ่งเขามีเสน่ห์ด้วยนะคะมีเสื้อลายมีโอ้ลายนั่นลายนี่ก็มีศิลปะในตัวเขาเขามีเอกลักษณ์ในตัวเขาที่น่ารักนะคะแต่ทีนี้เขาเข้ามาคุยกับเราเนี่ยเราก็รู้สึกมีความสุขอยากใช้เวลาคุยกับเขาเหมือนกันรู้สึกมีเสน่ห์นะคะดึงดูดเขานะคะมีเสน่ห์ดึงดูดอยากให้ชาวพฤหัสเนี่ยอยากคุยคบหา แต่ด้วยความที่ชาวพฤหัสมีไพ่ฤาษีเนี่ยความนิ่งใจเย็นเนี่ยชาวพฤหัสจะมีมากนะคะแล้วก็เชยอ่อนด้วยเป็นนักรบนักสู้มองการเงินการงานของตัวเองเป็นหลักอยู่ในช่วงของการตัดสินใจอยู่พอสมควรทำให้แบบใจของชาวพฤหัสหวั่นไหวอยู่พอสมควรนะงานนี้นะคะก็นะเป็นไปได้นะคะในความสัมพันธ์นี้น่าจะพัฒนานะเพราะต่างคนกำลังตัดสินกันอยู่ ต่างคนต่างถูกใจกันนะและก็อยากจะสานความสัมพันธ์ที่ดีไปรู้สึกถูกใจกันและกันด้วยนะคะน่าจะเข้ากันได้ดีขอให้แนะนำค่ะ The Star มาแล้วค่ะ The Star The Star The Fool มาอีกแล้วเป็นความรักที่ไม่ผูกมัดนะแล้วก็อิสระ เป็นไปแบบธรรมชาตินะคะ Hanged Man มี Chariot อยู่ตลอดเลย3ดาบนะคะความสัมพันธ์นี้พยายามที่จะ ปรับนะคะเข้าหากันอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะชอบอิสระอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นแบบว่านักรบต้องการความจริงจัง นะบางที ความมีเสน่ห์ตรงนี้มันก็ดีอยู่แหละแต่ว่าบางทีมันเราคุยกันเพื่ออะไร นะคะตรงนี้มันน่าจะมี เป้าหมายหรือหลัก เกณฑ์ ในการที่คนสองคนคุย นะคะ อีกคนหนึ่งเขาอาจจะชอบอิสระชอบเป็นตัวเองอยู่ดังนั้นที่การที่จะมีใครเข้ามาสักคนเนี่ยเป็นแค่คนคุยสบายใจแล้วปรึกษากันแล้วแค่นี้หรือเป็นแค่เพื่อนหรือเป็นแค่ อยากจะคบคุยกันไปแล้วศึกษาใจกันไปถ้าตรงถ้าใช่เราอาจจะสานความสัมพันธ์พัฒนาต่อไปนะมันเป็นช่วงที่ว่าระหว่างคนสองคนเนี่ยมีเป้าหมายอย่างไร ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเขาเป็น The Fool เขามีความสุขอยู่แล้วเขา happy กับความเป็นโสดแต่ว่าการได้คุยกับคุณเนี่ยหรือว่าการได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเนี่ย หรือปรึกษากันเนี่ยเป็นช่วงเวลาสั้นๆอาจจะคุยกันไปก่อนนะคะเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าแค่คุยยังไม่ได้คิดอะไรอีกฝ่ายเขาคิดอย่างนั้นหรือเปล่า แต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาพยายามที่จะเริ่มต้นนะคะเริ่มที่จะคิดแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ก็นิ่งๆอยู่ นะนิ่งๆอยู่นะคะอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย กำลังนิ่งๆกำลังตัดสินใจอยู่ กลัวความผิดหวัง อีกฝ่ายหนึ่งเป็นเดอะฟูลชีวิตค่อนข้างมีความสมบูรณ์ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมีความสุขดี ดังนั้นบางทีทำอะไรก็ต้องแบบ ต้องดูด้วยนะคะว่า เจตนาของคนสองคนมันคลื่นเดียวกันหรือไม่ อีกฝ่ายเพื่อเข้ามาคุยแล้วสบายใจเดินจากไปไม่ได้จริงจังหรืออีกฝ่ายหนึ่งกลัวความผิดหวังนะมันยังมีความรู้สึกระแวงอยู่ตรงนี้อยู่เพราะมีสามดาบเข้ามา แต่ระวังกลัวความผิดหวังนะคะหรือว่าเขาไม่ชัดเจนกับเราเขาแค่คนคุยเขาไม่ได้คิดอะไรกับเราเนี่ยมันมีความรู้สึกต่างคนต่างคิดอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็อยากคุยกับเราจริงๆแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเกิดความระแวงก็ได้นะคะดังนั้นต้องใช้ระยะเวลาดูอีกสักพักหนึ่งก็จะดีเนาะเพื่อความมั่นใจ ระหว่างคนสองคนนะคะลองพิจารณาดูชาวพฤหัสนะคะถ้า มันต้องใช้เวลาจะดีกว่าในการคบคุยกัน นะคะถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเขายัง บางทีเขาก็อาจจะ โลกเขาอาจจะดูแบบ มันยังมีความอิสระอยู่ในนั้นนะซึ่งอีกฝ่ายเนี่ยเป็นไพ่ฤาษีแล้วเป็นไพ่ที่แบบว่า จริงจัง แบบว่าจริงจังแล้วรักแล้วรักเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรักษาใจตัวเองด้วยชาวพฤหัสนะคะลองพิจารณาดูว่าเรากับเขาไปด้วยกันได้หรือไม่นะคะลองพิจารณาใจเย็นๆอย่าเพิ่ง ตัดสินใจก็ได้ต่างคนต่างชอบกันแต่ว่าบางที ความชอบของเราตรงกันหรือไม่นะลองพิจารณาดูอีกทีนึงนะคะเอาไว้เป็นแนวทางเนาะ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปนะคะตรงหรือไม่ตรงก็เอาไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะคะ ตรงก็เป็นแนวทางไม่ตรงก็เดินผ่านนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แม่หมอมาโดยตลอด ก็ขอขอบคุณจริงๆนะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาพบกันใหม่วันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ